สามสิบสาม คน ในจำนวนดังกล่าวนี้มีทั้งผู้ที่ขาขาด นิ้วขาด สูญเสียดวงตา และมีบาดแผลฉกรรจ์ในบริเวณต่างๆทั่วร่างกายเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้บาดเจ็บเหล่านี้ในเบื้องต้นได้รับการปฐมพยาบาลจากทีมแพทย์และพยาบาลฉุกเฉิน ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในละแวกใกล้เคียงสองอาทิตย์หลังเหตุการณ์อันน่าโศกสลดที่เหล่าพันธมิตรทุกคนมิอาจลืมความสูญเสีย นับเป็นบาดแผลในใจที่ต้องอาศัยระยะเวลาและชัยชนะในการชุมนุม นั่นคือการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยการเมืองใหม่เป็นยาสมาน หากแต่บาดแผลจริงที่กลุ่มผู้ชุมนุมในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมได้รับนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี เพราะบาดแผลเหล่านี้มิใช่บาดแผลธรรมดาที่สามารถรักษาให้หายได้ภายในระยะเวลาอันสั้น
ที่เต็นท์ผมกำลังทำแผลอย่าง ราบรื่นเลย หูผมผึ่งเลยได้ยินบนเว
เหล็กโลหะนะฮะ
อืม
กระแทกเข้าไปในเนื้อเนี่ยเกิดอะไรบ้างฮะหนึ่งการทำลายเนื้อเยื่ออย่างรุนแรง ปากทางเข้าเนี่ยเล็กนิดเดียว
ครับ
แต่พอเราเข้าไปเนี่ยนะฮะล้างแผลทุกวันทุกวันเนี่ยมันค่อยๆมีการกัดกร่อนทำลายเนื้อเยื่อที่ตาย เนื่องจากความร้อนที่เกิด แล้วอนุภาพการทำลายเซลล์ ล้างทุกวันทุกวันทำไมมันต้องลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไป
อ๋อ
วันนี้นะครับ บาดแผลเนี่ยจากชั้นไขมันเนี่ยมันลงไปกล้ามเนื้อแล้วครับ
เต็นท์พยาบาลในบริเวณที่ชุมนุมของเหล่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เป็นศูนย์รวมของทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ที่หมุนเวียนมาช่วยล้างแผลให้กับผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บ มาตรฐานการรักษาผู้ป่วยนั้นเทียบเท่ากับโรงพยาบาลทั่วไป โดยที่ผู้ป่วยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพราะมีผู้บริจาคอุปกรณ์ในการทำแผลและยาต่างๆที่มีประสิทธิภาพในการรักษาเป็นจำนวนมาก
โอ้วีรชน แห่งเดือนตุลา ร้อยมวลบุปผา ร่วมสาดูดี เทิดวีรกรรมสู้เพื่อศักดิ์ศรี
เขาไม่เชื่อค่ะว่ามีคนบาดเจ็บถึงหกร้อยกว่าคน
สิทธิเสรี ราชาธิป
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนเจ็บคนป่วยเนี่ยจะไม่ยอมไปรักษาตามโรงพยาบาล เพราะเห็นมีบางคนบอกว่าเวลาไปรักษาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมีตำรวจตามติดตามตัวไปสอบปากคำบางทีก็เข้าไปพูดจาข่มขู่ก็มีซึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะคะคือคนไข้บอกจะไม่กล้าไปโรงพยาบาลก็จะมารักษาที่ที่คลินิกของเราเนี่ยนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าคลินิกของเราเนี่ยนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างมียาเนี่ยเทียบเท่ากับโรงพยาบาลชั้นหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากมีคนบริจาคเยอะยาอยู่เราดีมากเลยอะค่ะก็แผลที่แรกๆมาเนี่ยแผลก็เล็กๆน้อยๆแล้วเผอิญช่วงแรกนี่คนไข้จะมาเยอะหมอก็จะไม่ค่อยมีเวลาหมอก็เลยจะต้องเอ่อรีบทำแผลรีบห้ามเลือดบางทีก็รีบเย็บไว้โดยที่เราลืมไปว่าในแผลเนี่ยบางทีมันมีพวกเศษ ไอ้พวกโลหะหรืออะไรที่เกิดจากระเบิด คือไม่เชื่อว่าเป็นเป็นเป็นแก๊สน้ำตาเพียงอย่างเดียว มันจะต้องมีการระเบิด ซึ่งจะทำให้มีเศษเนี่ยซึ่งทางเราเนี่ยเก็บไว้เยอะเลย หลังจากที่พอแผลวันแรกนี้ก็ดูเหมือนดูดี เหมือนกับแผลเล็กๆเล็กแต่พอสักวันที่สาม สี่ ห้าตามมาเนี่ยแผลพวกนี้มันเกิดบวมอักเสบ บางคนเป็นหนองบางคนเน่าออกมาเนี่ยเราต้องแกะไหมที่เราเย็บออกหมดเลยพอแกะไหมที่เราเย็บออกหมดเลยเนี่ยนะคะก็ขุดเนี่ยพบว่าเป็นเป็นรูเป็นโพรงเลย โพรงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยอดนิยมเลยนะคะจะเป็นโพรงขนาดลูกเท่าลูกมะอึกเนี่ยยัดใส่เข้าไปได้เลยนะคะแล้วที่ฮะแล้วที่เราเจอบางรายเป็นบางรายเนี่ยมันใหญ่ขนาดไข่ไก่ทั้งลูกเข้าไปได้เลยอ่ะมันใหญ่มากเพราะคว้านจนกระทั่งข้างในเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีฤทธิ์ทำลายล้างค่อนข้างสูง แล้วแผลพวกนี้มันจะออกมาค่อนข้างเยอะ ทีนี้หลังจากนี้เราก็ต้องรักษากันเต็มที่ต้องยอมรับว่าช่วงแรกๆเนี่ยหมอก็ไม่มีประสบการณ์ค่ะเพราะเราไม่เคยเจอคนไข้อย่างเงี้ยมาก่อนน่ะแต่พอหลังๆนี้เราก็เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นจากการที่รักษาคนไข้แล้วเราก็มีวิธีการต่างๆหมอแต่ละคนก็เออบางคนก็บอกใช้วิธีนี้บางคนก็ใช้วิธีนั้น แล้วก็โชคดีว่าหลังๆก็จะมีหมอศัลยแพทย์บ้างหมอทางด้านออร์โธปิดิกหรือว่าทางศัลยกรรมกระดูกจากโรงพยาบาลมีชื่ออย่างโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลภูมิพลอันนี้เขาก็จะมาช่วยช่วยเราทำก็เลยทำให้แบบว่าแผลเนี่ยดีขึ้นแล้วเราก็ได้เรียนรู้มากขึ้นว่าแผลแบบนี้เนี่ยต่อไปถ้าเราเจอเราควรต้องทำยังไงแต่ตอนแรกตอนนี้ก็เริ่มมีคนไข้ซึ่งซึ่งไปทำแผลเองข้างนอกแล้วหมอก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยแล้วกลับมาด้วยเรื่องอาการ เอ่อแผลใหญ่ขึ้นเป็นหนองมากขึ้นแล้วก็เน่ามากขึ้นมาให้ให้เราทำอ่ะในช่วง สามสี่ วันหลังเนี่ยมีต้องมานั่งกรีดแผลกันใหม่เลยแล้วก็มานั่งคว้านเนื้อเน่าๆออกหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนหลังๆนี้ก็ คนไข้เยอะมากอะค่ะแต่ก็โชคดีว่ามีหมอจากโรงพยาบาลอื่นๆมาช่วยเราแต่ก็มาช่วยตามเวลานะอย่างเช่นบางบางบางโรงพยาบาลอย่างพระมงกุฎเนี้ยก็จะมาช่วงบ่ายถึงถึงห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีทีมหมอจากรามาเงี้ยก็จะมาบ่ายโมงเอ้ยมาห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวพี่เองอยู่ว่าถ้าพี่อยู่พี่ก็จะอยู่ถึงเที่ยงคืนแล้วก็จะปิดแล้วพอตอนเช้าแต่นอกนั้นหลังเที่ยงคืนเราก็จะมีคนไข้ฉุกเฉินด้วยโรคอื่นๆ
ผู้ชุมนุมที่มาล้างแผลที่เต็นท์พยาบาลมีจำนวนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คนต่อวัน ลักษณะบาดแผลจากคำบอกเล่าของทีมแพทย์และพยาบาลคือ เกิดจากการกระทำของอาวุธสงคราม ซึ่งมีทั้งแผลเล็กและใหญ่ บางรายเกิดบาดแผลกระจายทั่วบริเวณลำตัว และหลายรายมีอาการอักเสบแทรกซ้อน
โอ้วีรชน
เนื่องจากสารเคมีในอาวุธสงครามที่ตกค้างในบาดแผล
แห่งเดือนตุลา ร้อยมวลบุพภา
ซึ่งต้องใช้เวลานานในการรักษา
ร่วมสาดูดีเทิดวีรกรรมสู้เพื่อศักดิ์ศรี
แม้จะมีผู้ป่วยมาล้างแผลเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน
สิทธิเส
แต่ทีมแพทย์และพยาบาลก็ยังคงทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการรักษาผู้ป่วย
รี ประชาธิปไตย
ซึ่งเวลาในการปฏิบัติการที่เต็นท์พยาบาลนั้น เป็นเวลานอกเหนือจากเวลางานปกติ
ใจ อาถรรพ์ชาญชัย
ที่ต้องรักษาผู้ป่วยทั้งที่โรงพยาบาลและคลินิกส่วนตัวอยู่แล้ว
มิยอมข่มให้ อำนาจอธรรม
บางรายก็เป็นแผลขนาดสักหนึ่งคูณสองเซนติเมตรหรือว่าสองคูณสามเซนติเมตรอย่างเงี้ยครับก็บางรายก็กระจายเต็มข้างหลังอย่างเงี้ยครับบางรายก็ทั้งขาเลย
เป็นแผลที่เกิดจากเกิดจากอะไรคะ
คิดว่าเกิดจากความร้อนแล้วก็อาจจะมีเอ่อคิดว่าอาจจะเป็นสะเก็ดระเบิดนะครับแต่ว่าบางรายก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้าลึกอะไรมากครับแต่ว่ามันโดนความร้อนมันก็เลยไหม้ลึกแล้วก็มีเศษติดอยู่ในบางแผลครับ
ผู้ป่วยนี่จำเป็นจะต้องมาล้างแผลที่นี่ทุกวันไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาเอ่อพันธมิตรเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากไปโรงพยาบาลเพราะว่าไม่ค่อยสะดวกในการทำแผลที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็นคนไข้ต่างจังหวัดนะครับฉะนั้นการให้บริการทำแผลที่นี่ก็จะสะดวกสำหรับคนไข้มากที่สุดนะครับฉะนั้นเอ่อถามว่าจำเป็นไหมก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกมากกว่าครับ
เสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
อ๋อไม่เสียครับเพราะว่าทางเอ่อห้าแกนนำกองทัพธรรมแล้วก็ผู้บริจาคมากมายเนี่ยก็บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ให้หมดแล้วครับ
ในนามของความเป็นแพทย์เนี่ยค่ะ พี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ที่ตำรวจได้ทำร้ายประชาชนในวันที่ เจ็ด ตุลานั้น
ก็คิดว่าเอ่อสิ่งที่เขาทำผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไรนะครับเขาอาจจะมีความจำเป็นของเขาแต่ว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชนก็อาจจะออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนก็คงจะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในแง่ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คิดว่าในส่วนของแพทย์เราก็คงทำหน้าที่ในการดูแลบาดแผลแล้วก็จิตใจผู้ป่วยให้ดีที่สุดครับ